สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel ครับ วันนี้ก็อยู่กับแจ็คเก้าเก้าแปดอีกแล้วนะ วันนี้ผมพามาเล่นไฮโลออนไลน์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้หรือเสียนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นเดี๋ยวมาดูเงินทุนดีกว่า เรามีเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบัน ปัจจุบันเรามีเงินทุนอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้หรือเสียนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปผมอยู่นะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โอเค ตาแรกนะฮะ ผมแทงไปที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดแรกของผมจะเป็นยังไงนะ มาจ้ะ
No more bets?
เป็นไง เป็นไง
Casino bets six, three, and two no more
อ่า เต็มครับ เต็มตีนฮะ เสีย
The casino
เอ้าชนะเหรอ
three hundred thirty-nine
อ่า ชนะนะ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ เปิดแรก ปกติเปิดแรกผมนี่เสียตลอดนะ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ครับ โอเค เปิดที่สอง แทงอะไรดีครับ อ่ะ เอาเป็นใหญ่อีกสักรอบแล้วกันนะ รอบนี้ขอเพิ่มเงินเดิมพันเป็น สองพัน บาทเลยครับ มาจ้า
No more bets?
<coughs> ต้องได้นะ โอ้
One,
ฮ่านะ มั่นใจมากนะครับ แทง สองพัน นะฮะ แต่ผิดนะ เออ นะ ผิดนะครับ
Small number three hundred sixty-one
ออกเล็กนะฮะ
my congratulations. Thank you for
เจ็ดแต้มครับ อืม ปวดหัวใจเลยฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ มีได้มีเสียนะ โอเค รอบนี้ผมขอเลือกฝั่งเล็กแล้วกันนะ จัดไปนะ แทงที่ สองพัน บาท อีกสักรอบหนึ่งครับ มา มา อืม มา เออ โอ้โห โอ้ นะ อืม นะ
Casino number three hundred sixty-six
อืม
my congratulations.
เซ็งเลยฮะ
Nine seven
แทงเล็กนะครับ มั่นใจสุดๆนะครับ แทง สองพัน นะ ออกใหญ่ไม่เป็นไร เอาใหม่ สองพัน อีกครับ ฝั่งเล็กนะ ย้ำไปที่เล็กอีกรอบหนึ่ง มา มา มา
Bets please.
โอ้รอดไปนะครับ เล็กนะฮะสิบแต้มนะครับสิบแต้มเล็กนะฮะ ต่ำกว่าสิบเอ็ดแต้มจะเป็นเล็กนะครับผมนะสิบเอ็ดแต้มขึ้นไปคือเป็นใหญ่นะแล้วก็ไม่ออกตองนะถ้าออกตองคือไม่ได้นะฮะไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ไม่ได้นะถ้าออกตองนะ อ่ากลับมาแล้วครับกลับมาแล้วนะ
That's okay, once again.
อ่ะรอบนี้ เอาเป็นเล็กอีกรอบแล้วกันนะ ขอ หนึ่งพัน บาทพอนะครับฝั่งเล็ก มา
Thank you.
โอ้
Six four one
ฮ่านะ นะสิบเอ็ดแต้มพอดีนะ ดีนะแทงแค่ หนึ่งพัน นะครับ อืม ออกใหญ่จ้ะ
It's big number
ใหญ่นะครับอ่ะ
nine five winners follow my congratulations. Thank you for participation.
เอาใหม่ อ่ะแทงเล็กอีกรอบหนึ่ง แทง หนึ่งพัน บาทพอนะอ่ะมาดูครับ วันนี้ไม่กล้าแทงเยอะนะเพราะว่า รู้สึก ไม่ดี <laughs> นะ
That's
ลางไม่ดีนะครับวันนี้อ่ะขอให้ออกเล็กครับ โอ้เล็กนะรอดไปครับรอดไป เก้าแต้มนะออกเล็กครับ โอ้ รอดนะครับรอดไปนะ
Congratulations. Thank you, game time is all yours. Goodbye.
มา มารอบนี้เอาอะไรดี รอบนี้ผมขอเป็นใหญ่ละกันนะ หนึ่งพัน บาทครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย ละกันนะ เพิ่มเดิมพันนิดนึงครับ
That's great, thank you.
โอ้ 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 เก้าแต้มนะ เออ นะ เดาทางผิดอีกแล้วนะฮะ อืม อืม นะ นะ
The number three hundred
แทงใหญ่ออกเล็กนะครับอืม
congratulations. Price four
ให้มันได้แบบนี้ เอาใหม่จ้ะ เอาใหม่ อ่า เอาใหญ่นะ รอบนี้ขอเป็น สองพัน นะครับ
The price
ผมว่ามันต้องออกใหญ่ มั่นใจฮะ มาครับ มาครับ
That's okay, thank you.
อืม ต้องใหญ่ ใหญ่ โอ้ ใหญ่ รอดนะครับ สิบเจ็ด แต้มนะฮะ รอดไปครับ โอ้ นะ
Number, congratulations.
กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะ ใช้ได้นะ อ่ะ ขอเล่นใหญ่
Three thousand.
อีกสักรอบได้ไหม มา ใหญ่อีกสักรอบนะครับ ละกันนะฮะ อ่ะ แทงไปที่ สองพัน บาทอีกครับ ฝั่งใหญ่นะ เล่นใหญ่อีกสักรอบฮะ จะใหญ่หรือเปล่า โอ้ ใหญ่นะครับ สิบสอง แต้มฮะ รอดไปนะ รอดไปนะครับ นะ ที่สุดเราก็
Winning number four hundred sixty-four
รอดนะครับ
Congratulations.
รอดนะฮะ
Thank you for your family time.
อ่ะ ผมว่าวันนี้เราพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ผมว่าเราเล่นกันมาสักพักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวว่ามากกว่านี้มันจะเสียเอานะ โอเค เดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเริ่มแรก เรามีเงินเท่าไหร่ และตอนนี้เรามีเท่าไหร่ สรุปได้หรือเสียอ่ะ ตอนเริ่มเล่นนะครับ เรามีอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะฮะ ณ ปัจจุบันเรามี สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท อ่ะ สรุปนะ สรุปเลย เราได้มาเท่าไหร่ ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาท นั่นเองนะครับ สรุป ถือว่าใช้ได้นะฮะ เกือบเสียนะ ก็ยังได้อยู่นะครับ ได้มา พันห้าร้อย โอเค แค่นี้แหละนะ เลิกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเสียนะ วันนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาหาเล่นกันใหม่กับแจ็คเก้าเก้าแปดครับผม โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ